เนื่องจากลมแรงนะครับ <coughs> นักเรียนก็ฝึกขึ้นว่าว ฝั่งซ้ายที่เก้านาฬิกานะครับฝั่งสาม <laughs> ฝั่งขวาอยู่ที่สามนาฬิกา เนื่องจากลมแรงนะครับถ้าว่าวขึ้นที่สิบสองนาฬิกาก็จะ กระเด็นถอยหลังได้นะเอ้ยกระเด็นไปหน้านะ คลื้นหน่อยนะวันนี้ บรรยากาศก็จะคลื้น พอตรงนู้นก็กระโดดกันใหญ่นะ นี่ก็ฝึกกันไปนักเรียน นักเรียนก็ฝึกกันไป เพื่อนๆนักบินเอาเทคนิคไปใช้ได้นะครับการขึ้นว่าวที่สามนาฬิกาเก้านาฬิกานะครับ ง่ายๆเอง ไม่ยาก